สวัสดีครับลูกค้าวันนี้นะครับบอยจะพาลูกค้ามาดูรถนะฮะรีวิว 360 องศากันนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมนะฮะรถเดิมไหมมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับและภายในสวยขนาดไหนนะครับ คลิปของเราคลิปนี้นะทำไว้สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือลูกค้าที่ไม่ได้ดูรถนะฮะเดี๋ยวทางฝ่ายขายเราจะส่งให้ลูกค้าดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับลูกค้ารถคันนี้นะครับเป็นรถ Honda CRV นะ 2.0 E 4 Wheel นะครับปี 2015.15 นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลนะครับและรหัสคันนี้คือ RA 2171นะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับลูกค้า เป็น CRV นะ 2.0 E 4 Wheel นะครับ ปี 15.15 นะครับ ราคาขายที่ 539,000 บาท และใช้เงินออกรถเนี่ย 99 บาท ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการด้วยนะ เดี๋ยวบอยพามาดูตัวรถกันครับ ตัวรถนะเป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวบอยพาไปดูฝากระโปรงให้ครับ นี่ครับลูกค้า ดูน็อตฝากระโปรงสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยขยับเลยนะ ปี 15.15 แบบนี้หายากมากเลยนะครับ แล้วก็ลองดูคานครับน็อตคานสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ รถของเรานะครับรับประกันนะไม่มีการชนไม่มีกอไม้นะครับแล้วก็ไม่มีจมน้ำนะแล้วก็ดูป้ายครับสวยๆแบบนี้นะสติกเกอร์ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยนี่นะฮะไม่เคยถอดมาก่อนเลยโอเค มา ต่อเลยครับรถคันนี้นะครับมีไฟหน้านะเป็นไฟหน้า multi-reflector มาให้นะฮะมี LED สวยๆแบบนี้ให้เลยนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกสวยๆยาวๆแบบนี้นะแล้วตัวนี้เป็น minor change แล้วนะดูกระจังหน้าสวยๆแบบนี้ นะครับตัวล้อนะครับมาด้วยล้อขอบ17นะ แต่ตัวเนี้ยอย่างที่บอกเป็นสีเทาทั้งอันเลยโอเคกระจกมองข้างก็มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วด้วยมาขออนุญาตพามาดูภายในเลยครับ ภายในคันนี้นะค่อนข้างสวยเลยนะครับลูกค้าด้วยเนื่องจากว่าไมล์อยู่แค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มี cruise control ให้เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็หน้าจอ DVD แล้วก็แอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะภายในคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเพราะเนื่องจากกว้างนะครับแล้วก็มันนุ่มมากๆนะฮะขับขี่ได้สบายแล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับเดี๋ยวบอยลองนั่งให้ดูเนี่ย รถมันค่อนข้างที่จะแบบเดินเข้าไปแบบแทบไม่ต้องก้มหัวเลยลูกค้าลองดูเลย เนี่ยครับ legroom กับ headroom ค่อนข้างกว้างเลยนะอย่างที่บอยบอกว่ามันโปร่งนะฮะเนี่ยบอยลงมาแบบค่อนข้างสบายเลย นะครับเดี๋ยวบอยพาไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังนะครับก็จะสวยๆแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ไฟบ่งบอกนะว่า minor change เรียบร้อยแล้วที่ขนสัมภาระเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะสำหรับคนที่แบบชอบไปปิกนิกหรือไปเที่ยวนะสำหรับลูกที่มีเขาเรียกว่ามีลูก2คน3คนนะคันนี้ตอบโจทย์มากครับลูกค้าดูน็อตครับน็อตฝาท้ายไม่มีขันเลย นะครับรถคันนี้นะครับ ผ่านการตรวจ inspection นะครับจากทางศูนย์ inspection เรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งหมด344จุดนะฮะได้มาทั้งหมด5ดาวนะฮะลูกค้าดูได้เลย นะ นะครับแล้วก็รถของเรานะครับเรารับประกันนะเครื่องเกียร์นะครับ แดกพวงมาลัยและชิ้นส่วนต่างๆเกี่ยวกับอะไหล่หรือว่ามีอาการอะไรก็แล้วแต่นะฮะถึง2ปี 20,000 โลนะฮะทั่วประเทศไทยเลยนะครับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับทักมาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์หรือโทรมาที่เบอร์ 063-474-2288 หรือแอดไลน์ดีมาที่ @boy.mb นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่แนะนำเพื่อนมานะครับบอยมีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้บอยด้วยขอบคุณมากครับ